ได้ความรู้อยู่ครับ ก็เปิดโลกความคิดใหม่ไปอีก
ค่ะ ค่ะ
แบบหนึ่งเลยครับ
สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
นี่ครับผมชื่อ
เล่นพี่
เล่นชื่อเอกครับ
เอกเนาะ
ครับ
พี่เอกมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาบ้างหรือยังคะ
ครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจรถยนต์มือสองครับ
อ๋อทำ car care
รถยนต์มือสอง
อ๋อรถยนต์มือสองแต่คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวอสังหาเลย
ครับผม ไม่เกี่ยวเลยครับ
วันนี้ก็เลยเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจ
ครับ
เกี่ยวกับอสังหา
ครับ
ระหว่างเรียนไป2 วันแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะเรียนจบ
ก็ได้ความรู้อยู่ครับ ก็เปิดโลกความคิดใหม่ไป
ค่ะ
อีก
ค่ะ
แบบหนึ่งเลยครับตัวนี้
คิดว่าสามารถลงมือทำได้เลยไหมหลังจากนี้
คิดว่าก็สามารถทำได้เลยครับตัวนี้
ค่ะลุยได้เลยใช่ไหมคะ
ลุยได้เลยโค้ชให้ความรู้ดีมากเลยครับ
ค่ะโอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนบ้างอะค่ะ
ครับ แนะนำเลยครับว่า
ค่ะ
น่ามาเรียนครับครับผมคุ้มมากเลยครับตัวนี้ครับผม
โอเคขอบคุณพี่เอกมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับครับ